เราทุกคนวันนี้จะมาเล่น Minecraft นะ Minecraft Parasite แม่งอัดเมื่อกี้ หายหมดเลย เล่นมาตั้งนานดูของดิ ปะโถ อุตส่าห์คราฟปืนได้กว่าจะคราฟได้ มาปวนเปลี่ยนหน้าบ้านกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ Enderman ตัวนี้แม่ง อะไรนักหนาวะ เดี๋ยวโดนแหละเดี๋ยวโดน อาหารก็ไม่มี ข้าวตกอีก ไม่ได้ละ เฮ้ย อุ้ยกระตุกจังอะ สงสัยต้องเอา shader ออกนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวขออนุญาต shader ออกดีกว่า มาละไหนดูดิ ก็ยังกระตุกเหมือนเดิม ไม่เป็นไร แบบนี้ก็ได้ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้ของเต็มอีก ดาบไม้ทิ้งไปเลยแล้วมีดาบเหล็กแล้ว เอาจริงเปิด shader ดีกว่า ไม่ต่างกันเลยวะ เปิด F3 ดู เล่น 50-40 fps เนี่ย ไม่เป็นไรหรอก เหมือนกันแหละ อัดคลิปแล้วกากขึ้นเยอะเลยวะ ไม่ต้องเผามันฝรั่ง แบ่งไว้ปลูกคืนเขาด้วย จะไม่มีของกิน ไป อะไรเนี่ย ทำไมมัน 50 F มันขึ้น 50 fps ทำไมมันกระตุกจังวะ มองหน้าต่าง มันฝรั่งย่าง ครับ สงสัยต้องลงถ้ำหาเหล็กต่อแล้วเนี่ย เอ้า โยนทิ้งหมดเลย ถ้ำนี้เหมือนจะเคยลงแล้วไม่มีเหี้ยอะไรเลย วิทางนี้เหมือนยังไม่เคยมา เฮ้ยไปไหนอะ เนี่ยแหละ ปึ๊บ อะไรอะมันแหลกที่ shader หรือมันแหลกที่โปรแกรมอัดอะ โอ้โหไอ้ FPS มุมข้างรันอยู่50ยังกะ20 FPS อะ อุ้ย บายบาย โหเกิดอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้ตรงที่กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้น้อง ไปไกลอีก ทางไหนอะเมื่อกี้ ทางนี้ใช่ไหม ใช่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  แล้วก็วิ่งไป ทางไหนวะ มันเมื่อกี้จะมาทางนี้แล้วก็ขึ้นเขาไป โอเคใช่ แล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมวะ เอาเลี้ยวทางนี้ แล้วก็ปึ๊บเอ้ย เข้าใจละ มาทางนี้ นี่ไง ในสุดก็เจอ ถ้ำเวน ไหนดูดิมันมีน้ำให้ลงไปไหมวะ ไม่มี เฮ้ย ไม่มีอยู่นี่วาไปลงน้ำนู่นดีกว่า นี่ไง ปึ๋มเรียบร้อยเฮ้ยเหล็กเยอะด้วยแถวเนี้ย แล้วทำไมวัวข้างล่างมันเยอะจังวะ ปิด F3 ก่อน ลืมว่าเปิดอยู่ ไม่รู้หายไปไหนอ่ะ เอาลู่อ่ะ พอได้ละ เอาปืนไว้ก่อนเดี๋ยวโดน เอาทอชมาด้วย เหล็กเพิ่ม ต้องไปทำปืน เอาไปทำปืนที่ยิงรัวได้ ถึงจะดี ปืนนี่มันกากเกินมันยิงได้ทีละนัดแล้วมันยิงโคตรช้าเลย รีโหลดก็ช้า ปึ๊บ อุ้ย ต้องใช้โปรแกรมอัดไหนมันถึงจะไม่แหลก เหล็กก็เยอะนะแต่ว่าไม่ อยู่ สูงเกินเอาไม่ได้เอายาก ไฟเกมผีอ่ะเอาเนี่ย อุ้ยเจอละ ข้างบนมีอีกอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรตาฝาด มันจะขุดละใครมืดอ่ะกลับบ้าน นี่ก็เหล็กใช่ไหมเนี่ยหมดยัง โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลย น่าจะหมดแล้วแหละ ขึ้นขุดยาก อย่าได้พวกนั้นวะแต่มันสูงเกินวะ ขี้เกียจเอากลับขึ้นกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวโดนเล่นตอนกลางคืนเนี่ย โอ้โหกดค้างก็ไม่ได้ติดโล่อีก สุดยอด ได้ละ กลับบ้านดีกว่า ตอนเล่นปกติแม่งลื่นเลยเป็น100 FPS แล้วพออัดปุ๊บ ทำไมมัน ดูกระตุกแบบนี้วะ ครับ น่าจะยังไม่ได้ปืนรัวนะน่าจะได้แค่กระสุนปืนพกก่อน ไหนยัง บ้านหลังไหนบ้านหลังไหนวะที่อาศัยอยู่ เอ้า หลังไหนวะ อ๋อเจอละ มะพร้าวเหล็ก20อุ้ย มันใช้เท่าไหร่วะ28โอ้ โห ต้องทำ กระสุนธรรมดาก่อน ได้ออกล่าตอนกลางคืน ไหนน้องขึ้นมีอะไรบ้าง ยืนคุยอะไรกันยืนคุยอะไรกัน รู้สึกว่าของเต็มตัวเดี๋ยวดูวิธีคาบกระเป๋าก่อน กระเป๋าเริ่มต้น หนังทอง แล้วก็อันนี้ ทองเนี่ยแหละหายังไม่เจอเนี่ยแต่พวกเนี้ยทำได้อยู่แต่ไม่มีทอง โอ้โห คีเปอร์ยังไม่ออกอีกแล้ววะอยากได้ดินปืนนะ AP รอไปก่อน แป๊บหนึ่งนะ ยืนทำเพี้ยอะไรไม่เข้าบ้านไม่เข้าบ้านนะน้องไม่เข้าบ้านนะ นู่นมีอีกตัวหนึ่ง อุ้ย เหี้ยเสียงคุยเลยตกใจหมด ฮะ ฮะ โอ้ยเสียงหมานี่หว่า ครับ จริง เฮ้ยมันหายไปแล้วอ่ะ แม่ง หมาเห่าใส่กัน ตกใจ เฮ้ยมึงซิกแซกดีจังอะน้อง ไอ้นี่มึงก็ไปไหนมึงจะไปไหน วิ ไปไกล โอ้ ยาเยอะมองยากว่ะ ปัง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 เรียบร้อย เฮ้ย ยังไม่ตายเหรอ อย่าตกใจหมด ล่า creeper ต่อเราต้องใช้ในการทำกระสุนเยอะ นี่ไง เจอ ไม่ใช่แมงมุมนี่ก็ตามจังเลย มีไหม ฝั่งนี้น่าจะหมดละ เฮ้ย ตาย ก้มหน้าไว้เดี๋ยวโดนมองหน้า เฮ้ย เดี๋ยวเขาหาว่าเรามองหน้าไง เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะกูยังไม่ทันทำอะไรเลยกูยังไม่ทันมองหน้ามึงเลยน้อง มึงมาหน้าบ้านกู ยิงกูดิ เนี่ยเรียบร้อย โอ้โอ้ กว่ากูจะฆ่าได้แม่ง หน้าก็ยังไม่ทันได้มองเลย มาตีกูได้ยังไงวะ มองแค่แป๊บเดียวอะ โอเคกระสุนหมดละไม่เป็นไรล่า creeper ต่อ ไม่ได้เยอะนะเนี่ยคืนนี้ ไหนแมงมุมวะ มานี่ดิ มึงขึ้นทำไมหลังคาบ้านมึงขึ้นทำไม ดูก่อน gunpowder เรามี8อุ้ยเยอะฮะ ไม่ได้แล้ว นี่ต้องทำกล่อง วางตรงไหนเดี๋ยวตรงนี้ เก็บพวกขยะเข้าไปก่อน น่าจะนูมาได้ไหนวะ เอาไว้แค่นี้ก่อน เอามา ปรับเรียบร้อย หุยโคตรเยอะ สุดยอด เฮ้ย เอาเฮ้ย เอ้ยเอ้ย มันไป กินชาวบ้านแล้วอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันออกกัน มาเยอะเกินไปแล้วพวกนี้ เฮ้ย ไหนวะ อ้าว หาย ดรอปมา เฮ้ย นี่ไง มันเริ่มออกมาเยอะแล้ว โอ้ยเอ้ย creeper โอ้ไม่เอ้ย ไปไกลอย่ามายุ่ง โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยตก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 ชิบหายแล้ว ตายอีกเครียดวิ่งกลับมาเก็บของ กลับบ้านก่อนงี้ พี่อย่ามายุ่งกับกูเฮ้ยน้องวิ เฮ้ยอย่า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 กูจะตายจริง เฮ้ย เฮ้ยไอ้ทำแบบนี้ได้ปะ เฮ้ยสูตรโคตรขี้โกงอ่ะ เจอสูตรลับปะ มาดีไอไหนจะสู้กูได้แทงอย่างเงี้ย รีบกลับเข้าบ้านก่อน เฮ้ยมันจะมาโดดหน้าบ้านทำไมวะเนี่ย นั่นตัวอะไรอะ แมงมุมหรือปรสิตแมงมุม โอ้โหเยอะตกใจหมด ความคมความคม